ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับหลังจากที่มีการเซ็นสัญญาหยุดยิงเมื่อวันเสาร์เมื่อวานนะฮะเวลาประมาณเที่ยงๆนะครับตอนนี้เหตุการณ์ก็ยังไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นนะฮะก็เราก็มาลุ้นกันว่าทางกัมพูชาจะหักหลังหรือเปล่าแต่ที่แน่นอนคือถ้ากัมพูชาหักหลังเบี้ยวสัญญากัมพูชาหลังหักแน่นอนนะครับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับเป็นอดีตแม่ทัพภาคที่สองพลโทกนกเนตรรักขเวสนะสวัสดีครับท่านพลโทกนกครับ
วันนี้ครับ
ถามเรื่องที่ว่อนในโซเชียลก่อนเลยดีกว่า เขาบอกกันว่ามีเครื่องบินเนี่ยบินมาจากเบลารุสนะฮะแล้วก็บินอ้อม
ครับ
แล้วก็ไปที่พนมเปญแล้วก็มาขนส่งอาวุธเพื่อจะเติมอาวุธให้กับทางกัมพูชาท่านเชื่อว่าจริงหรือไม่จริงคะ
ถ้าตามข่าวว่า มีเครื่องบินมาจากเบลารุสเนี่ยเราก็ต้องจะเข้าใจก่อนว่าเบลารุสเนี่ยก็เป็นเหมือนกับคลังแสงใหญ่ๆที่เขาขายอาวุธนะครับ แล้วก็เจตนาในการที่ว่าไม่ยอมที่จะบินผ่านไทย แต่ว่าไปบินอ้อมมาเลแล้วก็เข้าอ่าวไทยเข้ากัมพูชานี่ ก็แสดงว่า เขาน่าจะ ส่ง อาวุธเข้ามานะครับส่งอาวุธเข้ามา เข้ามาเพื่อมาเติมกำลังให้กับ ทางด้านกัมพูชา
อาวุธจากเบลารุสเนี่ยถือว่า เป็นอาวุธเถื่อนไหมฮะหรือว่ามาจากประเทศเบลารุสอะฮะ
เขาก็ขายอ่ะนะใครมีเงินเขาก็ซื้อเขาก็ซื้อแต่ที่ว่า อาวุธที่เบลารุสเนี่ย มันเป็นอาวุธที่เขาใช้อยู่ในที่เขารบกันระหว่างรัสเซียกับไอ้พวกยูเครนเนี่ยแหละครับรบกันอยู่ มันก็เป็นอาวุธที่ทันสมัย นะครับถ้าทันสมัยนี่หมายหมายถึงว่าการสู้รบที่ผ่านมาเนี่ย เราใช้เครื่องบิน เราใช้รถถัง เพราะฉะนั้นเขาก็น่าที่จะไปหาอาวุธต่อต้านรถถังและอาวุธต่อต้านเครื่องบินครับ
อันนี้ผมถามแต่ว่าถ้ามันเป็นความลับทางการทหารเนี่ยท่านไม่ต้องตอบผมก็ได้นะฮะก็คือ
ครับ ครับ
ตอนนี้เนี่ยทางกองทัพสามารถที่จะสแกนหรือทอจะสืบค้นรายละเอียดได้ไหมคะว่าเครื่องบินเนี่ยที่บินมาเนี่ยมันมีอาวุธอะไรบ้างเราพอจะรู้ได้บ้างไหมคะ
ก็คงจะต้องมีการตรวจสอบนะครับเป็น เรื่องปกตินะครับเราก็ไม่ไว้วางใจว่า ใครจะมาสนับสนุนผมเคยพูดแล้วว่า เงินเขาเนี่ยไม่มีปัญหานะครับเพราะเงินเขามาจากสแกมเมอร์ เงินสแกมเมอร์วันหนึ่งได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเขาก็สามารถที่จะซื้อได้ แต่การขนส่งด้วยเครื่องบินเนี่ย มัน หมายถึงว่า เขามาเติมกำลังเติมอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยด้วยความรวดเร็วไม่ให้เสียเวลา ก็น่าจะเป็นสิ่งบอกเหตุว่าเขายังมีเจตนาที่จะรบต่อไปนะครับ
หลังจากหยุดยิง ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยเครื่องบินลำนี้ก็มางั้นก็แสดงว่าการเปิดศึกปะทะรอบสามเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้อาจจะก่อนเจ็ดสิบสองชั่วโมงนี้หรือว่าหลังจากนั้นนะฮะท่านพลโทกนกครับ
ครับ ให้ไปดูอีกประเด็นหนึ่งนะ วันนี้ท่านศรีหศักดิ์ไปจีนไปพูดคุยกับทางด้านกัมพูชาที่จีน ผมว่าคอยคอยฟังข่าวตัวนี้ จีนเขาคงไม่อยากจะให้ ไทยกับกัมพูชาทะเลาะกัน นะครับแต่ว่าการเติมอาวุธเนี่ยก็คือว่าที่เขาใช้มาสู้กับเราเนี่ยมันหมด เพราะฉะนั้นเขาต้องหามาเพิ่มเติม มันเป็นธรรมชาติของคนที่ต่อสู้กัน นะครับเราแพ้อะไรเราเสียเปรียบอะไร เราก็ต้องหาของที่มันดีกว่าที่จะมาสู้
แล้วอาวุธที่เขาไปอยู่อย่างอย่างอาวุธอย่างลูก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยท่านคิดว่าทางกัมพูชาเนี่ยก็ยังมีอยู่เยอะไหมฮะ
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดเขาก็หามาจากเบลารุสได้แล้วล่ะครับไม่ยากกระสุนนี่ง่ายกว่าครับ หากระสุนนี่ง่ายกว่าทีนี้ว่าเครื่องลำหนึ่งอ่ะ ทางกองทัพก็ต้องไปมองว่าไอ้หนึ่งลำของเครื่องบินที่มาเนี่ย มันสามารถ รับน้ำหนักได้เท่าไหร่ นะครับถ้ารับน้ำหนักได้เท่าไหร่ปั๊บเนี่ยมันก็หมายถึงว่า อาวุธและกระสุนที่มาเนี่ยก็จะต้องมีน้ำหนักประมาณขนาดนั้น
การขนส่งอาวุธเนี่ยนะฮะที่ทางถ้าทางทางกัมพูชาเนี่ยก็ต้องการเติมอาวุธเนี่ยมันสามารถส่งมาได้ทาง อากาศได้อย่างเดียวใช่ไหมเพราะทางทางเรือเนี่ยกองทัพเรือของเราเนี่ยมีการปิดอ่าวไทยเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มาทางเดียวคือทางด้าน อากาศอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ทางเรือเขาก็มาได้ครับแต่ว่าเรือมันช้า เครื่องบินมันเร็วกว่า นะครับ ทีนี้ว่ามันก็อยู่ที่ว่า กัมพูชาเขาต้องการอะไรจังหวะเวลาอะไร ผมบอกแล้วบอกว่า จีน จีนเนี่ยเขาเชิญทั้งไทยและกัมพูชาเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศไปคุย ผมว่าน่า น่าจะมี สัญญาณในเรื่องของการสันติที่จีนเขาต้องการเพราะว่าจีนเขาก็มาลงทุนในทั้งไทยและกัมพูชา เขาก็คงไม่อยากจะให้สู้รบกัน นะครับทีนี้ปัญหาก็จะมีอยู่ที่ว่า เหตุต้นเหตุจริงๆอ่ะ ในการสู้รบมันอยู่ที่กัมพูชา ว่าเขาจะหยุดไหม เราเนี่ยจะไปประชุมที่ไหนอ่ะเราก็ต้องชี้แจงให้กับคนที่เขา จะมา เป็นเจ้าภาพในการเจรจาไกล่เกลี่ยไม่ให้สู้รบกันว่า เหตุมันเกิดที่กัมพูชาเขาเขาเป็นคนเริ่ม ถ้าคุณอยากไม่ให้อยากให้มีสันติ ไม่อยากให้มีการสู้รบกันอีกคุณก็ต้องไปบอกให้กัมพูชานะ เขา เลิกเขาหยุด นะครับแล้วทุกอย่างก็จะหยุด มันก็จะไม่มีปัญหานะครับ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าทางโลกอะฮะประเทศต่างๆเนี่ยเขาเริ่มจะมองเห็นชัดเจนแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไหมครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยไม่ใช่เป็นประเทศที่รุกรานก่อนแต่ว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นต้นเหตุของการปะทะทุกๆครั้งคือกัมพูชาเนี่ยหาเหตุก่อน อันนี้ท่านพลโทกนกคิดว่ายังไงฮะ
ข่าวที่ว่านานาชาตินะครับ นะ มันจะมีอยู่สองด้านด้านหนึ่งเนี่ยเป็นข่าวที่ทาง กัมพูชาเนี่ยเขาป้อน เขาอาศัยว่าเขาเป็นประเทศที่เล็กกว่า และมีกองทัพที่เล็กกว่าถูกเราลุกรานเพราะฉะนั้น ข่าวที่เขาเสนอออกไป ก็จะมีคนเชื่อ นะนานาชาติเขาก็จะเชื่อส่วนหนึ่งแต่ของด้านเราเนี่ย จะออกข่าวไปด้านหลังจากมีเหตุการณ์ นะครับแล้วส่วนมากเนี่ยข่าวของเราเนี่ย จะเสนอ ให้คนในประเทศเราได้รับทราบ ในส่วนที่ออกไปเนี่ย ก็ ยังช้ากว่าเขมรเขา นะครับแต่ว่า ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยคือมีผู้สื่อข่าวต่างประเทศที่ลงไปพื้นที่ แล้วก็ ทางเขมรเขาก็เอาจรวด ยิงเข้ามา นั่นแหละครับ ถ้าสามารถทำได้อย่างนั้นน่ะคือเข้าพื้นที่จริง นะครับแต่เข้าพื้นที่ที่เป็นปลอดภัย ไม่เข้าไปพื้นที่การสู้รบ เข้าเป็นพื้นที่ของหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะได้รู้ข้อมูลแล้วเขาก็รายงานเขาเอง แต่การที่ว่าเรามานั่งแถลงข่าวเนี่ยมันก็ได้แค่ส่วนหนึ่งที่สื่อต่างประเทศเขาออกไปแต่ถ้าเห็นของจริงเนี่ยมันจะตื่นเต้นและมันจะเชื่อถือได้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีเหตุการณ์สู้รบอีกก็น่าจะทำในทำนองนี้ครับ
ก็คือเราเชิญผู้สื่อข่าวต่างประเทศห้ามมาเห็นสนามรบจริงหาที่จริงๆมานะครับก็จะได้รายงานได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็พอเขาเห็นกับตาเขาก็เชื่อฮะเขาจะได้ไม่ไปเชื่อคำหลอกลวงของกัมพูชาที่มาอีกคำถามหนึ่งนะครับที่ต้องเรียนถามท่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องเนินเจ็ดสี่ห้าเขาบอกว่าเนินนี้เนี่ยเป็นเนินที่มีชัยภูมิดีที่สุดแต่ว่าทหารไทยเนี่ยยังจัดการไม่ได้เนื่องจากเวลาจำกัดหรือว่าอาจจะถนนหนทางเนี่ยที่จะไปเนินเจ็ดสี่ห้าเนี่ยยังไม่เรียบร้อยท่านมองยังไงครับกับเรื่องเนินเจ็ดสี่ห้านี้ครับ
เจ็ดสี่ห้าเนี่ยมันเป็นเนินที่อยู่ ทางด้านช่องบก ห่างจากช่องบกมาเนี่ยก็ประมาณสัก แปดกิโลเจ็ดแปดกิโล นะครับ มันเป็น เขาที่อยู่คือความสูงเจ็ดสี่ห้าคือความสูงของเขาเจ็ดร้อยสี่สิบห้าเมตร เป็นเขาที่สูงที่สุดอยู่ในพื้นที่นั้น นะครับ ถ้าขึ้นไปที่เจ็ดสี่ห้าเนี่ยก็จะมองลงมาเห็นที่ช่องบก ทีนี้มันเป็นเขาที่อยู่ชายแดน เป็นเขาที่อยู่ชายแดนเราก็ต้องดูว่า ทำไมเนินนี้สำคัญ เนินนี้สำคัญเพราะว่าด้านล่างที่อยู่ในกัมพูชานั้น มันเป็นที่ตั้งของกองพลสนับสนุนที่สาม ที่มี
ครับ
พลโทสไลดึกเขาเป็นหัวหน้า นะ เพราะฉะนั้นเขมรเขาก็ต้องเอากำลังขึ้นมา ป้องกันไม่ให้เราเข้าไปอยู่ ถ้าเราเข้าไปอยู่เราก็สามารถที่จะตรวจการ มองเห็น ว่า เขมรเขาอยู่ตรงไหน และสามารถที่จะใช้อาวุธทำลายได้
แสดงว่าเนิน เจ็ดสี่ห้า เนี่ยตอนนี้เรายังยึดมาไม่ได้ มันจะมีปัญหากับเราในภายภาคหน้าไหมฮะ หรือว่าเรารอจ้องจะจัดการอยู่ในการปะทะรอบต่อไปอะครับ
เราก็ต้องควบคุมไว้นะควบคุมไว้ไม่ให้เขาที่จะ ขยายแนว ขยายออกไปทางซ้ายทางขวาหรือมาข้างหน้า เราต้องควบคุมให้เขาอยู่ตรงจุดนั้น แล้วก็คอยโอกาส นะครับถ้ามีโอกาส เราก็คงจะต้อง เอากลับคืนมา
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ท่านสรุปให้หน่อยนะฮะ การปะทะรอบนี้ ยี่สิบ วันเนี่ย เรายึดเนินอะไรที่ ได้กลับคืนมาเกือบหมดนะฮะ
ที่ภาพที่ออกมาก็จะเป็นหนึ่งครับช่องงานม้าหมด ช่องงานม้าช่องงานม้านี่หกเจ็ดเจ็ด
ครับ
ห้าร้อยแล้วก็ปากช่อง นะครับตอนนี้ก็เราควบคุมได้หมดแล้ว พอถัดมานะครับก็พื้นที่ซัมแต่ ซัมแต่นี่จะอยู่แถวบ้านโศกคำป้อมของ
อือฮึ
อำเภอกันทรลักษ์ศรีสะเกษ นะครับซัมแต่นี่เราก็ได้พื้นที่มาส่วนหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วก็ ไปรบทางด้าน ถ้าเขาพระวิหารเนี่ยมันก็มีการสู้รบกันอยู่แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์ที่เราจะได้เพราะว่า ถ้าจะเสร็จสมบูรณ์ได้เราต้องไปที่ยึดช่องคานม้าให้ได้ นะครับแต่ก็ได้ทำลายถนนหนทางที่เขาจะขึ้นไปนะครับจากภาพที่ออกมา แต่แล้วก็ต่อไปก็ ภูมะเขือนี่เราก็ยังได้เหมือนเดิมไปก็ตะควาย ตาควายสามห้าศูนย์ สองสองห้า นี่ครับเราก็ได้จนถึงแนวหน้าผาหมดถ้าทางด้านสุรินทร์ด้านสุรินทร์มันก็จะมี ทางด้านไหนที่เขามาปลูกมะม่วงอะครับปลูกทำสวนมะม่วง ทางด้านทิศตะวันตกของช่องจอมก็คือช่องเปยช่องระยี นะครับเรามาช่องปดต่าง แล้วก็ปราสาทคณา นี่เราก็ไปเอามาหมดละ
เรื่องต่างๆที่เนี่ยที่เราได้ยึดมากลับคืนมาเป็นของประเทศไทยแล้วครับมีคนเขาบอกว่าถึงแม้ว่าเนี่ยเราจะเอากลับคืนมาเป็นของไทยแล้วแต่มันมีข้อระมัดระวังก็คือว่าทางกัมพูชาเนี่ยเขารู้จักเนินเหล่านี้เป็นอย่างดีเขาสามารถที่จะล็อกเป้าทำให้เราเนี่ยที่จะต้องคุมเนินเหล่านี้เนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากท่านพลโทกนกมองเรื่องนี้ยังไงอะครับ
มันก็มีวิธีการป้องกันอยู่ครับมันก็เหมือนกับว่า ตอนที่เขาขึ้นไปอยู่เนี่ยแหละครับเราก็รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนเราก็ล็อกเป้าเขาเหมือนกันใช่ไหมครับตอนนี้เราขึ้นไปอยู่เราก็ต้องมีวิธีการที่จะทำให้อยู่รอดในสนามรบ
อืม
นะครับไอ้นี่มันเรื่องของทางทหาร เขาต้องทำครับถ้าไม่ทำเขาก็ตาย
โอเค เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะทหารไทยเราเก่งนะทีนี้มาถามท่านเรื่องนิดนึงฮะเรื่องเจ็ดสิบสองชั่วโมงตอนนี้มันผ่านไปประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงกว่าๆแล้วว่าท่านคิดว่ากัมพูชาเนี่ยจะผิดสัญญาไหมฮะจะยิงก่อนภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงไหมฮะ
ครับ ฮะ อ่าผมว่า คนที่จะตัดสินใจว่าจะสู้รบหรือไม่สู้รบเนี่ยมันอยู่ที่ฮุนเซนนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าเครื่องบินนั้นสามารถที่จะ เติมอาวุธให้เขาได้เนี่ยเขาก็จะพร้อมที่จะรบ แต่ มีจีนเนี่ยครับผมบอกให้ดูว่าจีนที่เอา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของทั้งสองประเทศไปคุยกันที่จีนในวันนี้และวันพรุ่งนี้ผมว่าให้ไปดูผลไปตัวนี้ก่อนเพราะว่าจีนนี่เขาก็ไม่อยากที่จะ ให้มีการสู้รบกันนะครับ
ครับ จากแหล่งข่าวที่เราได้มาว่าเครื่องบินจากเบลารุสเนี่ยเข้ามาเติมอาวุธให้กัมพูชาเนี่ยแสดงว่าเรื่องนี้เนี่ยทางประเทศจีนก็น่าจะรู้แล้วเหมือนกัน
รู้ฮะไม่มีความลับในโลกเราเพราะขนาดนี้นะครับเขาก็ต้องส่องดูเหมือนกัน
เขาบอกว่าจุดอ่อนของประเทศไทยเราเนี่ยในการสู้รบครั้งนี้เนี่ยคือเราเป็นสุภาพบุรุษมากเกินไป
อืม
ขณะที่จุดแข็งที่สุดของกัมพูชาคือมันไม่สนใจความเป็นมนุษย์มันเอา
อ่า
ประชาชนของมันเนี่ยเป็นโล่มนุษย์โดยเอาฐานยิงเนี่ยไปอยู่ในที่ชุมชนเพราะฉะนั้นทำให้เราเนี่ยซึ่งเป็นสุภาพบุรุษเนี่ยเราไม่สามารถที่จะจัดการได้ท่านมองเรื่องนี้ยังไงอะฮะ
อืม อ่าเขาก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วเห็นไหมครับว่า เขายิงใส่หมู่บ้านคือรอบเนี้ยประชาชนสูญเสียน้อยเนื่องจากว่า มีการอพยพ มีบังเกอร์ในการที่จะหลบนะครับทำที่กำบังหลบอยู่ตามหมู่บ้านตามชุมชนต่างๆก็ทำให้ประชาชนเนี่ย ได้รับบาดเจ็บหรือสูญเสียน้อยกว่าคราวที่แล้ว นะครับเพราะว่า เขามองว่าเขาสู้เราไม่ได้เนี่ยเขาต้องทำร้ายประชาชนเพื่อที่จะให้เราไม่ไปสู้กับเขา นี่คือวิธีการคิดของเขา ครั้งที่แล้วคิดยังไงครั้งนี้ก็ยังคิดอย่างนั้นจะสังเกตได้ว่า ในช่วงก่อนที่จะหยุดยิงอ่ะ เขาใส่แถวบ้านหนองจานแถวสระแก้วหนักเลย นะครับ หนักเลย นี่คือกัมพูชาแต่ของเราสิ ในเมื่อว่า เขาเอาอาวุธยิงเข้าไปอยู่ในที่ชุมชนเนี่ย นะครับ มันก็ยากลำบากเพราะว่าไอ้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันเคลื่อนที่ได้ นะครับมันอยู่บนรถ พอมันยิงเสร็จมันก็ถอยไปอยู่ที่อื่นเวลามันยิงก็เข้าไปตั้งยิงในหมู่บ้าน ดังนั้นโอกาสที่เราจะกำจัด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นั้นมันก็มีน้อยเพราะว่าถ้าทำไป รุนแรงมันก็จะไปถูกชาวบ้านจะถูกเขมรเอาไปโจมตี อีกอย่างหนึ่งให้สังเกตว่าเป้าหมายที่เราทำเนี่ยนะครับ ที่ใช้เครื่องบินไปทำลายในจุดต่างๆเนี่ย เราทำให้ตรงจุดนะครับเพราะว่าความแม่นยำของเราเนี่ยตรงจุด ความเสียหายรอบๆจะไม่ค่อยมี มันจะมีเฉพาะเป็นจุดเท่านั้นที่เป็นที่ตั้งอาวุธ นะครับต่างๆประชาชนก็ไม่ค่อยได้รับความเดือดร้อนแม้แต่ทั้งว่า โล่มนุษย์ที่อยู่ในปอยเป็ดที่จริงปอยเป็ดเนี่ยมันน่าจะ ทำลายเพราะว่า มีแหล่งสแกมเมอร์เยอะแล้วเขาก็เอาอาวุธไปเก็บไว้ที่นั่นภาพก็เห็นแล้วก็มีการใช้อาวุธออกมาจากที่นั่นนะครับเราก็ ทำลายเฉพาะเป็นจุดเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ทำลายอาคารทั้งหมดที่ให้ประชาชนของกัมพูชาหรือคนต่างชาติที่เข้าไป ทำมาหากินอยู่ตรงนั้นนะเดือดร้อนครับ
ท่านสรุปการปะทะรอบนี้เนี่ยทางฮุนเซนกับทางกัมพูชาเนี่ยเสียหายหนักขนาดไหนอะฮะ
ให้ดูดูใบหน้า ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับกัมพูชา ที่หลังจากที่ลงนามในวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วเนี่ย ใบหน้าเขาเป็นยังไง สีหน้าเขาเนี่ย ออกอาการเลยครับว่า
ไม่ใช่ค่ะอืม
<laughs> นั่นแหละครับนั่นเพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นว่า เขาต้องหยุดยิงอ่ะโดย สภาพที่เสียเปรียบกับประเทศไทย นะครับเสียหายมากนะครับ
ก็สุดท้ายแล้วเนี่ย ทางประเทศไทยก็มองกันออกนะฮะว่า คุณเซนเนี่ยต้องการอะไรต้องการเอ่อสมบัติใต้ท้องทะเลของเราที่อ่าวไทยนะครับโดยเฉพาะการเคลื่อนย้ายหลักเขตที่เจ็ดสิบสาม
ครับ
อยากท่านพูดถึงหลักเขตที่เจ็ดสิบสามนิดนึงหน่อยสิครับว่ามันแอบเคลื่อนย้ายไปแล้วทางเราได้จัดการอะไรไปบ้างอะฮะ
ใช่ หลักเจ็ดสิบสามเนี่ยมันปักตามไอ้บันทึก ของข้อตกลง ของคณะกรรมการที่ปักอยู่ มันขยับไปขยับมาเกือบหลายๆหลักอะครับ ใครไปอยู่ก็ ยกขุดยกมันไม่ใช่ยกง่ายๆครับมันหนัก นะครับ ต้องใช้ความสามารถเยอะในการที่จะขุดณที่ตั้งปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นแนวในเรื่องของการที่จะ กำหนด เส้นเขตแดนทางทะเล นะครับ ซึ่งของเราเนี่ย จะใช้หลักสากลในการกำหนด นะครับแต่ของเขมร มันขีดมั่วมันไม่มีหลักหรอกครับอยากจะได้ตรงไหนมันก็ขีดไปแล้วมันก็ไปอ้าง พื้นที่อ้างสิทธิ์ในทะเลให้มาแบ่งปันผลประโยชน์ที่มันบอกว่าห้าสิบห้าสิบอ่ะ ผมถามว่าถ้าทุกคนมองนะครับมองภาพว่า บ้านใกล้ของเราเนี่ยนะครับ เราใช้ เส้น แบ่งเขต ที่ดินของกรมที่ดินรังวัด นะแต่บ้านใกล้ๆเนี่ย เขากลับขีดมาอีกเส้นหนึ่งขีดเข้ามาในล้ำเขตเรา แล้วเราจะไปยอมรับเขาหรือ ใช่ไหมเราก็ต้องยอมรับตามหลักสากล นะครับเสร็จแล้วไม่พอพอรับเข้ามาเสร็จปั๊บก็จะมาแบ่งบอกว่าไอ้ส่วนที่เกินมันมีน้ำมันมีปิโตรเลียมเอามาแบ่งกันห้าสิบห้าสิบ ผมบอกว่าใครจะไปยอมหรอครับ อ่าเพราะฉะนั้นคนที่ยอมคนที่พูดคือคนที่มีผลประโยชน์แต่จริงๆแล้วมันเป็นผลประโยชน์ของประเทศไทย ถ้าจากข้อมูลที่นักวิชาการหลายๆท่านพูดเขาบอกว่า เขตแดนของเขมรน่ะ นะครับในทะเลอาณาเขตเขาเนี่ย เขาให้สัมปทานไปแล้วแล้วก็ คนที่มาขุดเจาะเขาบอกว่ามันไม่คุ้มค่า เพราะฉะนั้นเขาต้องเอาเขตแดนที่ล้ำเข้ามาอยู่ในเขตไทยเนี่ยแหละครับมันมีน้ำมันเยอะ เขาก็เลยอยากจะได้ แล้วคนไทยบางคนก็พยายามจะบอกว่ามาทะเลาะกันทำไมเรื่องเขตแดน นะครับ เอาทรัพยากรมาแบ่งกันดีกว่าห้าสิบห้าสิบผมบอกว่ามันอย่างนี้มันคิดได้ยังไงถ้าเป็นบ้านของเขาเองอะผมไปขีดเส้นไหมแล้วผมไปขุดดินขายไหมนะ เขาจะยอมไหมล่ะนี่แหละครับวิธีคิดง่ายๆนะครับ แต่ว่า มันก็มีคนไทยนั่นแหละครับที่พยายามที่จะไปแสงประโยชน์แล้วก็ใช้ วาระ ในคำพูดต่างๆถ้อยคำต่างๆโอ้ย เก็บไว้ทำไม นะครับเดี๋ยวน้ำมันก็ไม่มีค่าแล้ว เอามาหากินกันดีกว่าเห็นไหมอ่ะรถก็เป็นรถไฟฟ้าหมดแล้ว อ่ารถที่ใช้น้ำมันเหลือน้อยลงเขาก็จะใช้ วาทกรรมอย่างเงี้ยในการที่จะพูดผมบอกว่ามันไม่ใช่หรอกเอาใกล้ตัวชาวบ้านของคุณเนอะนะถูกข้างบ้านเขาขีดเส้นลุกล้ำมาคุณจะทำไง คุณก็ต้องทำให้ถูกต้อง นะครับตามหลักการ ตามกฎหมายที่กำหนดก่อน นะครับ เรื่องมันถึงเป็นเช่นนี้แหละครับนี่คือกัมพูชาครับ
ครับอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านพลโทกนกเนตรราคเวสนานะครับขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคงจำได้นะครับ ใครที่เป็นคนพูดว่าเรื่องเขตแดนเนี่ยไม่ต้องไปสนใจเอาน้ำมันมาแบ่งครึ่งนะครับคนคนนั้นจำได้ใช่ไหมครับ Digital Footprint คุณทักษิณชินวัตรนะครับผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยอันนี้คือความจริง Digital Footprint นะครับเพราะฉะนั้นบอกว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่ดูรายการเราอยู่บอกว่าคงจะรักประเทศไทยมากกว่ารักคุณทักษิณชินวัตรนะครับ แม้ว่าวันนี้คุณทักษิณจะอยู่ในคุกแต่ว่าฤทธิเดชก็คงยังไม่จบสิ้นนะฮะเอ่อพรรคเพื่อไทยก็ยังไม่ชัดเจนนะครับเรื่องเกี่ยวกับกัมพูชารวมไปถึงเรื่องคาสิโนคอมเพล็กซ์นะครับ วันนี้ก่อนจบรายการต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าคอดี้ไทยถั่งเช่ามอเกษตรสนใจ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า หรือว่า ไลน์ แอดคอดี้ไทยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ